<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยสองแม่ลูกเพิ่นกำลังเฮ็ดไปสั่งเด้อันนี้พี่น้องเอ้ยปุ๊บปับปุ๊บปับอยู่เนาะ
ปูบ่ โดย จัดออเดอร์จ้ะเจ้
ป้าได้ออเดอร์บ่
อยู่จ้ะ
โอ
โดย้
โดยพี่น้องเอ้ย
ออเดอร์แปลกใหม่ได้มื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยออเดอร์เกิบ
อ่า รองเท้าเนาะ อ่าได้เกิบพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดีลูก
สบายดี
จ้าเนาะกำลังจัดออเดอร์พี่น้องเอ้ย
เอาลงเป็นแพ็คได้บ่ค่ะ
อ่าลงเป็นแพ็คเลยก็ได้เนาะ
ได้บ่จ้ะ
อ่าเตรียมขึ้นไปแจกทางเหนือ
เกิบเนาะ
อ่าบ่ฮู้ว่าทีมงานเพิ่นสิขึ้นมื้อใดพี่น้องเอ้ยอ่าได้ยินคร่าวๆว่าประมาณที่หนึ่งที่สองว่าซั่นเนาะ อ่าสิได้ขึ้นไปเหนือว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็พอดีได้ออเดอร์จากแม่ท่านใดเนาะนี่เนาะ
อ๋อโดยทางของแม่น้อย
โอ้แม่น้อยพองวนเนาะ
น้อยของหวนโดย ทางแม่เพิ่นน่ะออเดอร์มา
เออ
อัน เห็นแมนเซอร์แกะมื้อนั้นเนาะ
โอ
เฮาสั่งมามื้อนั้นแล้วก็เพิ่นเห็นคลิปแมนเซอร์แกะออกอ่าเกิบพี่น้องเอ้ย
้ โดย
เพิ่นก็เลยสั่งน้ำแมนเซอร์ร้อยคู่
โอ
เนาะไปแจกพี่แจกน้อง้
ไปแจกพี่แจกน้องสาวเหนืออีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมีเกิบเด้อรอบนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้ยขอบบุญขอบคุณ
มีครบไส้เนาะครบไส้แล้วก็มีสีแดงสีเขียวน้ำเงินพี่น้องเอ้ย
อ่า ครบสี
ครบไส้ครบสีมีแต่เบอร์เก้า
ฮอด
หาเบอร์สิบเอ็ดเนาะเบอร์สิบเอ็ดก็คือสิแม่นคนเท้าใหญ่แน่แหละเบอร์สี่สิบเลยเนาะสี่สิบสี่สิบเอ็ด
โอ้ แมน อ่าแบบ พอคนแม่คนเนาะแล้วก็กลางคน
มีเบอร์เก้าก็ธรรมดาเนาะ
อ่า ถ้าน้อยดีนะบ่มีเนาะ กำลังวัยทำงานพี่น้องเอ้ยสนับสนุนวัยทำงานในกันรอบนี้เนาะ โอ้โดยโดยก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ
ดู
ทางแม่น้อยกับพ่องวนเด้ออยู่ทางประเทศออสเตรเลียว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
แม่นว่ะ
ออสเตรเลีย <laughs> โอ้ยเว้าบ่ถูกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้เอิ้นชื่อประเทศเพิ่นลนน่ะลืม ออสเตรเลียบ่
บ่ยักแม่งคอยสิบ่ขอเว้าแล้วนะยันพิษ
ออส <laughs> อ่าอยู่ประเทศ ออสเตรเลียว่าซั่นพี่น้องเอ้ยหรือว่าออสเตรเลียเนาะ
เออนั่นแหละแหละเพิ่นเข้าใจเองเพิ่นเนาะ
อืมโดยโดยขอโทษขออภัยด้วยแม่เด้อถ้าเอิ้นชื่อบ่ถูกจังใดกะเนาะพี่น้องเนาะบ่จันดิ้นแข็งพี่น้องเอ้ยตื่นเช้าไปสิแฮงกระเต็ก <laughs> เนาะโอ
เลย้ ร้อยเนาะ
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเอากับ
นี่ห้าสิบคู่
อันนี้ห้าสิบคู่กันยังสิเอามาอีกอยู่
โดย ยังเอามาเพิ่มอีกห้าสิบคู่พี่น้อง
เป็นร้อยคู่
โดยเป็นร้อยคู่เนาะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
ทำสิแจกรอบนี้
แจกเครื่องทำมาหากินเด้อมื้อนี้เนาะรอบนี้
คือสิบ่แม่นถุงยังชีพเนาะ
บ่
เป็นเกิบ
อ่าจักสิมีหยังแน่ว่าจันยังบ่ทันอ่าได้อ่าแจ้งพี่แจ้งน้องว่าสิได้ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะกะ
โดย
วันที่หนึ่งที่สองพี่น้องเอ้ยจักสิมีหยังมีแล้วตอนนี้คือ เกิบเนาะพี่น้องเนาะโอ
เกิบพี่น้อง แปลกใหม่ในจังหน่อย้เนาะ
โดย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  <laughs> อ่า เนาะพี่น้องเนาะ โดยกะก่อนอื่นพี่น้องเอ้ยว่าจันเนาะ กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ พบเจอกันกับบ่าวจันบรรยากาศตอนเช้าๆสวยๆคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ลงไร่ลงนา ยังบ่ทันได้ลงไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะยังอยู่ที่ห้าน ค้า ห้านค้าน้องเซอรินคอยทางคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะฮ้อนแต่เช้าเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอ้าโต แดดสว่างเนาะหลังจากเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย ผ้าฝนชนละทาเนาะฟ้ากระนำลงมาว่าซั่นพี่น้องเอ้ยหลายคู่หลายคนเนาะก็เก็บ ข้าวน้ำกับโบทันว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอ้ย
หาบข้าวมีฝนวะ
เออหาบข้าวนี่ฝนอึกกระทึก
ฟ้าห้องรังตึ
ว่าอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ
มๆอยู่
เอากะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยกำลังเตรียมตัวเก็บเสื้อผงเสื้อผ้ากันอยู่อ่ากำลังสิมีแผนการเดินทาง
ไปทางใดเด้
ข้ามพังไทยเด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่า
ไปหาไผ
<laughs> ทางแม่น้องเชอเพิ่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือเดี๋ยวว่าจันแจ้งแนวนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า ไปอัพ นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ สมุดบัญชี อ่าธนาคาร
จ้า
กสิกรไทยพี่น้องเอ้ยเป็นอ่า
จ้า
ของทาง สาวรัศมีหรือว่าเมน้องเซอร์พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเปิดไว้ตั้งแต่
เฮ็ดเวียกอยู่ไทย
เฮ็ดเวียกอยู่ไทยหลายผ้าหลายปีแล้วแหละ
เอาเนี่ย
อ่าอพยพกันมา ตั้งแต่สองพันสิบ อ่าสองพันสิบเก้าเนาะโควิดสองพันสิบเก้าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าก็เลยบ่ได้ไปเลยว่าซั่นเนาะ แล้วก็มันเป็นเวลาเวลาโดนนานพี่น้องเอ้ย อ่าเครื่องโทรศัพท์ที่
ใส่แอป
อ่าใส่แอปเนาะของแม่น้องเซอร์เพิ่นนั่นเสียเนาะถือว่ามันซ่อมซ่อมบ่ได้นะพี่น้องเอ้ยเอ่อไปซ่อมเทื่อนึงได้เพิ่นก็ อ่าอิหยังก็
ลบโปรแกรม
ลบโปรแกรม
ลบโปรแกรมแอปออกเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็บ่ฮู้รายการเงินเข้าเงินออกเนาะแล้วก็
อ่า แม่น
บ่ได้ใช้งานเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยหลังจากโทรศัพท์นั้นเสียไปแล้วเนาะ
แม่น โดยแล้วก็ บังเอิญเนาะพี่น้องเนาะก็มีทางผู้ใจดีเพิ่น อยู่ทางฝั่งไทยรอบนึงนั่นก็เพิ่นโอนมาทำบุญนำบ่าวจันเนาะ จำนวน สองพัน บาทตอนนั้นพี่น้องเอ้ยก็บ่าวจันก็เอาเงินบ่าวจันออกก่อนเลยเนาะยังบ่ได้ไปกดเอาจักเทื่อ จนมาฮอดปัจจุบันพี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็
ผ่านมาเป็นปีแล้วเนาะปีปลายแล้วพี่น้องเอ้ยปีกว่าเลย
ผ่านมาเป็นปี ในความที่บ่าวจันบ่ได้แจ้งพี่แจ้งน้องว่ามันใช้บ่ได้เนาะเพียงเนาะผู้ดีมีแม่ ท่านหนึงพี่น้องเอ้ยอยู่ต่างประเทศคือกันเนาะเพิ่นเป็นคนไทย เพิ่นได้ฝากทำบุญมาอีกอ่าเพิ่นคิดว่าบ่าวจันยังใช้บัญชีเก่าอยู่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยโอนมาอ่าเฮ็ดบุญอ่าลงทานเนาะนำอ่ายาพ่อที่อาจะส่งสการในอ่าวันที่เจ็ดพันจะมานี่แหละว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าว่าจันก็บ่ได้แจ้งแม่เพิ่นไปเพิ่นก็ได้โอนมาเลยเนาะ
เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ถามก่อนเจ้าก็บ่ได้บ่อกบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิโอนพี่น้องเอ้ย
แม นแม่นพี่น้องเอ้ยโอ้ยก็กราบขอโทษขออภัยแม่หลายๆพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบุญนำว่าจันก็ได้เนาะแล้วก็บัดทีนี้จักสิเฮ็ดจังไดบาดนี้
ก็ลองเอาสมุดนี่ไปอัปเบิ่งแล้วก็มามีเงินเข้าพี่น้องเอ้ยแล้วก็ลองไปเบิกเบิ่งเนาะว่ามันสิได้หรือว่าแนวใดบ่แม่นเพิ่นระงับเราแล้วไปจัก
อื ม เออ
เพราะว่าทางแม่น้องเชอก็ในเงินในบัญชีนี่ตอนตอนแรกๆมันบ่มีนะพี่น้องเอ้ยย้านว่าทางธนาคารเพิ่นนี่อ่าบ่เห็นการเคลื่อนไหวของเรานี่เป็นปีสิสองปีได้จักเนาะ
อืม โดย
โดยและอาจสิระงับหรือว่าแนวใดก็เราก็บ่ฮู้นะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นต้องมีอันอิหยังหักค่าธรรมเนียมเป็นรายเดือนรายรายปีบ่รายเดือนบ่อิหยังเนาะ
อืม ค่า ค่าธรรมเนียม โอ้กะอันโตสองพันที่เอ่อผู้ใจดีเพิ่น
อ่ายังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
เอ่อโอนเข้าหั่นเด้เนาะยันเพิ่นเอาในหั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ย
แนวใด นั่นแหละก็เลยพากันลองอยากอยากไปเช็คเบิ่งอะนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเรา
เออ
บ่ได้ใช้งานมาเกือบสิสองปีแล้วเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
บ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใดหั้นนะ
อ่าอันนี้เป็นเอ่อสมุดบัญชีของทางอ่าแม่น้องเซอร์อ่าชื่อแม่น้องเซอร์โดยตรงเลยอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
ปัจจุบันนี้ทางบ่าวจันก็ใช้เป็นอ่าเลขบัญชีของชื่อน้องสาว
น้องสาว
อ่าน้องสาวเพิ่นเฮ็ดงานอยู่
ใช้ของน้องสาวพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันบ่ได้มีปัญหาหยังเนาะอันนี้นั่นแม่น้องเชอสิให้อันไผก็ตามที่อยากโอนเงินเข้ามาน่ะเราสิบอกก่อนว่ามันมีปัญหาเพราะว่าโทรศัพท์ของแม่น้องเชอ
ทางไทย โดย แม่น โทรศัพท์เสีย
มันพังเนาะ
<laughs> เอ่อซ่อม
ไปพอไปซ่อมแหละทางร้านเพิ่นลบโปรแกรมออกเบิดเลยนะพี่น้องเอ้ยมันก็เลยโอนหรือว่าไอ้อิหยังเฮ็ดหยังแบบผ่านธุรกรรมบ่ได้หั้นนะเนาะ
โดย แม่น แม่นพี่น้องเอ้ยบัดที่นี้ก็เลยมีแผนการกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะก็ว่าสิได้พาแม่น้องเชอ
โดย เพราะว่าเป็นเงินทำบุญของเอฟ
แม
ซี เพิ่นหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ
่นเพราะว่าเป็นเป็นก้อนใหญ่สมควรอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทพี่น้องเอ้ยเพิ่นส่งมาเฮ็ดอ่าโรงทานเนาะ
โดย โดย
อ่าก็เลยเอ้าบัดที่นี้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยก็เลยหาหาทั้งกระเป๋าเมียก็บ่มีทั้งกระเป๋าผัวก็บ่มีก็เลย ต้อง
ลองไปเช็คเบิ่งเนาะ
ต้องไปเช็คเบิ่งต้องไปกดเบิ่งเนาะว่าสิได้บ่ได้พี่น้องเอ้ยก็
ได้ผมหรือบ่
บ่จันก็บ่ค่อยมีความรู้เรื่องทางเอ่อธุรกรรมตัวเอ่อเกี่ยวกับบัญชีเนาะอ่าบ่ค่อยรู้
คือกันคือกันพี่น้องเอ้ยก็เลยอยากไปถามทาง
แม่น
ธนาคารเพิ่นผู้ใดเนาะเราก็ลองไปอัปเบิ่งสมุด
โดย ลองไปอัปสมุดใหม่แล้วก็ลองไปอันปรึกษาเบิ่งเพิ่นเนาะบ่ถอนได้บ่
โดย อ่าอีอีกหนึ่งก็คือวิธีหนึ่งก็คือ เอ ที เอ็ม เนาะ
อ๋อ
อ่าแต่ว่า เอที เอ็ม นี่น่าสิโดนระงับไปแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ยก็แต่รหัสสี่โตวพี่น้องเอ้ยเนาะที่แม่น้องเชออ่า
โดย
เอ ที เอ็ม ของแม่น้องเชอนี่เนาะก็คือ น่าสิโดนระงับไปแล้วแหละเพราะปัจจุบันเนี่ยหก
ปัจจุ ปัจจุบันนี้เป็นหกเนาะอ่าเพิ่นอัพขึ้นมาเป็นหกโตแล้วอ่าระบบเก่าพี่น้องระบบเก่า
หกโต โดย เพราะว่าเฮาระบบเก่าเพราะว่าเฮามาบ้านแต่โดนเนี่ยเฮาก็เลยบ่ได้ใช้งานมันเลยนะเอ
เดี๋ยว
ที เอ็ม อะเนาะ
จักสิได้บ่ได้เด้บัดที่นี่เนาะ
แล้วก็ หลังจากมาบ้านเนี่ยแม่งเชื่อก็บ่ได้ไปเลยนะพี่น้องไปฝั่งไทยอะเนาะอาจสิ
อื ม
ครั้งแรก
โดยโดย
ในรอบหลายปีเนาะ
อ่าแม่น้องเชอเพิ่นก็บ่ได้ข้ามไปเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ว่าสิลองเบิ่งมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แม่น โดยสิได้บ่ได้เดี๋ยวสิมาแจ้ง เอฟ ซี เพิ่นเนาะว่าได้ได้
โอ้ความหักมันคาคอ
<laughs> เอ
โดย้ก็ลองเบิ่งเนาะสาขาอยู่ทางมุกดาหารก็น่าสิมีอยู่เนาะอ่ากสิกร
ย มีเบิดนั่นแหละนะ
อ่าทางบ่าวเตียงเพิ่นไปเฮ็ดมื้อนั้นก็บ่จันสิจื้อทางไปอยู่บ่บาดนี้พี่น้องเอ้ย
เอ้า เนาะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยคือ
บ่ อันนี้เฮา
บ่จันนั้นต้องได้นั่งรถอ่าสายทางไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
แม่น
รถบ่จันข้ามบ่ได้เนาะอ่าข้ามทางไทย
โดยมันก็สิบ่สะดวกปานใดเนาะ
แม่น มันก็บ่คือทางบ่เตียงเพิ่นไปมื้อนั้น
แต่ว่าเราจะไปทางใดเราไปโลดติ
อ่า แม่นอันนี้ก็ต้องได้จ้างอ่า
สามล้อ
แท็กซี่เนาะหรือว่าสามล้อเนาะ
เพราะว่าสามล้อแล้วจั่งสิอยู่เนาะ
อ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ยบ่จันก็ยังบ่เคยอ่าบุกไปแบบส่วนตัวไปซี่จักเทื่อเนาะ
ด่วน <laughs> กะทันหันพี่น้องเอ้ยเว้ากันมื้อเช้านี่ก็คือแบบเออลองไปเบิ่งเนาะ
แม่น แม่นแม่น
เพราะว่ามันคาใจอยู่นะว่ามันสิได้หรือบ่ได้น่ะเราจะได้รู้ว่าสิเอาจั่งใดต่อเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้ได้ใด
แม่น อ่ะโดยเนาะก็ตามนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะที่ทางแม่น้องเซอร์เพิ่นได้มาบอกเมื่อกี้นี่แหละว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะว่าต้องไปเอาสมุดไปอัพหัวใหม่เนาะแล้วก็ไปอ่าเบิกเงินเบิ่งก่อนเอ่อกดเงินเบิ่งเนาะจักสิกดได้บ่ได้พี่น้องเอ้ยมันเพราะว่าอ่าสองปีผ่านมาแหละเนาะที่บ่ได้เคลื่อนไหวหั้นนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวลูกอันบ่เฮ็ดอีกแล้วลูกเด้อโอ้ยน้องเชอเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะทั้ง <laughs> เอ่อกะเราสิเดินทางบัดที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะกะสิได้อ่าสิไปเป็นแบบปั๊มพาสปอร์ตพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางแม่น้องเชอเพิ่นว่าเพิ่นอ่าอยากฮู้เรื่องอ่าข้ามไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหลังจากที่หนีโควิดมาเนาะตั้งแต่สองพันสิบเก้าพู้นแหละพี่น้องเอ้ยกะบ่ได้ข้ามไปเลยเนาะบ่ฮู้ว่าบัตรเพิ่นน่ะยังมันขั้นตอนตอนนั้นนั่นคนมาหลายพี่น้องเอ้ยเนาะคนมานั่นเป็นหลายพันคนเนาะมื้อนั้นน่ะนะญาติกันช่องกันมาย่านเพิ่นแบบว่าไล่ผ่านบ่หรือว่าจังใดเนาะอ่าแต่ความคิดของบ่จันนี่ถ้าเฮามาในลานนี่ ต้องได้ปั๊มทุกคนเนาะพี่น้องเนาะถ้าปั๊มถ้าบ่ปั๊มเนี่ยแม่นผ่านบ่ได้ว่าซั่นเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่มั่นใจว่าซั่นพี่น้องเอ้ยก็เลยอยากเอาพาสปอร์ตนั้นลองข้ามไปเบิ่งก่อนรอบนี้นะพี่น้องเอ้ยมันได้ก็แม่นผ่านเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่ได้ก็สิได้แก้ไขวัดเบิ่งเนาะสิได้เฮ็ดใหม่เพราะว่าเดือนหนึงที่จะมานี่เนาะพี่น้องเนาะก็คือบ่จันแจ้งพี่แจ้งน้องไปคลิปก่อนๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิได้ไปงานแต่งเนาะงานแต่งน้องน้องชายพี่น้องเอ้ยหนุ่มลาวสาวไทยนั่นแหละเนาะอยู่จังหวัดศรีสะเกษว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่าจักตำบลหยังเนาะพี่น้องเนาะอ่ามีอยู่ในอ่าซองบัตรเชิญพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นฝากบัตรส่งบัตรเชิญมาให้แล้วพี่น้องเอ้ยกะสิลำบากแหน่น้อยนึงเนาะเพราะว่าทางบ่จันนี่ขับรถเข้าข้ามไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยก็สิได้จ้างอ่าสามล้อหรือว่าแท็กซี่เนาะอ่าไปมื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์เด้พี่น้องเอ้ยน่าสิอ่าทางอ่าธนาคารเพิ่นน่าสิบ่บ่ปิดเนาะพี่น้องเนาะอ่ากะถ้าในกรณีแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าไผมีความรู้หรือว่า เอฟ ซี ที่เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับธุรกรรมการเงินเนาะพี่น้องเนาะฮู้อ่าเรื่องของอ่าทางบัญชีของแม่น้องเชอเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็คอมเมนต์มาบอกให้เป็นความรู้ในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าบัญชีบ่ได้เคลื่อนไหวสองปีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพราะว่าตั้งแต่รหัสสี่โตพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าตอนนี้มันก็เพิ่นอัพเป็นหกโตแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยจักสิได้บ่ได้เนาะอ่าเงินที่อยู่ในหันมันสิมีโอกาสได้หรือบ่พี่น้องเอ้ยอ่าคอมเมนต์มาบอกว่าจันในเด้อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าว่าจันกะเพิ่นฝากมาทำบุญพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ากะยังอีกเวลาเวลาก็ยังอีกหลายมื้ออยู่เนาะแต่ว่าเฮาก็ต้องไปอ่าดำเนินเรื่องเงินเบิ่งก่อนว่าได้บ่ได้เนาะเพียงเนาะถ้าบ่ได้จังใดก็ว่าจันก็สิได้เอาเงินของว่าจันนี่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า <laughs> อ่าว่าจันก็บ่ได้แจ้งเพิ่นไปเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เคยเฮ็ดบุญนำแต่รอบก่อนๆพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นฝากอ่าทำบุญนำอ่าก็ส่งบัญชีของแม่น้องเซอร์เพิ่นนี่ไปให้แต่ก็บ่ได้แจ้งเพิ่นอีกเลยเนาะว่ามันใช้บ่ได้จังใดหั้นนะพี่น้องเอ้ยอ่าก็เรื่องมันก็สิมีประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าเรื่องของเรื่องอันโทรศัพท์เนาะโทรศัพท์ที่มันมีแอป เคเว่งนั่นแหละพี่น้องเอ้ยของแม่น้องเชอเพิ่นน่ะมันมันเพเนาะมันเสียพี่น้องเอ้ยไปซ่อมแล้วเพิ่นลบโปรแกรมใหม่เนาะอ่าลบโปรแกรมใหม่แล้วก็เลยเฮ็ดให้อ่าแอปในบัญชีในโทรศัพท์หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ใช้งานบ่ได้บัดทีนี้อ่าก็เลยบ่ได้เคลื่อนไหวหยังเลยเงินอยู่ในหันกับปะในหันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเออก็มื้อนี้เนาะก็สิได้พาตาลำ สำหรับตาดำเพิ่นนี่ก็บ่เคยได้ข้ามพังไทยจักเทื่อพี่น้องเอ้ยแล้วก็น่าสิได้เฮ็ดบัตรขาวเนาะอ่าตัวนี้ก็บ่จันก็บ่ค่อยฮู้อ่าเรื่องข้ามพอปานใดเอ่อเนาะเพราะว่าเห็นแต่ทางบ่เตียงเพิ่นพาน้องบิวลี่พี่น้องเอ้ยเนาะข้ามไปได้อยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอ่อบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีบัตรอีหยังแน่ของเราเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิได้พากันไปแบบเรียนความรู้นำกับบ่แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าบ่จันก็บ่เคยพาลูกพาเมียไปจักเทื่อเนาะอ่าก็สิได้ไปเรียนรู้นำกันมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยว่ามันต้องได้เฮ็ดบัตรหยังแน่สำหรับเด็กน้อยเนาะแล้วก็สิได้ข้ามบัตรขาวหรือว่าเป็นพาสปอร์ตเนาะพี่น้องเนาะก็เบิ่งนำกันเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยพ้อกันอยู่มุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เบิดมื้ออ่าบ่จันก็น่าสิได้อยู่พุ่นแหละอ่าเพราะว่าลำเนินเรื่องอ่าบัญชีของสาวรัศมีเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะให้มันถึกมันต้องให้มันได้แล้วก็สิได้ให้ เอฟ ซี หลายคู่หลายคนเนาะเพิ่นอยากร่วมทำบุญทำทานนำเนาะอ่าผู้ห้าผู้สิบก็สิได้อ่าส่งมาอย่างบ่ต้องข้องใจบัดพี่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาก็โอเคพี่น้องเอ้ยขออนุญาตเตรียมโตก่อนบัดที่นี่ก็สิได้พาเพิ่นเดินทางก่อนพี่น้องเอ้ยเพื่อกินข้าวกินน้ำแล้วก็เพื่อไปรอรถรอรางอีกเนาะโอ้มันยากอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าหลายคู่หลายคนอยู่เนาะก็คอมเมนต์มาบอกว่าจานว่าซั่นเนาะคือบ่ออกรถอ่าสายเดิมโลดมันจังไปคู่กันกับว่าเตียงว่าซั่นพี่น้องเอ้ยตามหลังกันไปโดดว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะป้าดพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ่อก็มันอยากได้อยู่หั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าอ่างบประมาณเนาะในการซื้อรถสายเดิมนี่มันแพงพี่น้องเอ้ยอ่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าถ้าซื้อในศูนย์เนาะสายเดิมเลยก็สิตกอยู่ละล้านล้านกว่าบาทพี่น้องเอ้ยเนาะล้านห้าล้านหกป๊าดโธ่เอ่อเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็บ่เคยเห็นเงินด้านจักเทื่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ่อลำพังเนาะเอ่อซื้อรถเอ่อใหญ่พ่วงนี่ก็ยังยืมพี่ยืมน้องยืมอ่าหากันแล้วพี่น้องเอ้ยหากันเบิดเนาะอ่าบัดสิมาอันนี้อีกก็โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะเป็นไปบ่ได้เด้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เอากะขี่ซำนี้ก่อนเนาะเฮามีซำนี้ก็เอาซำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ว่ากันไปซะพี่น้องเอ้ยเดินทางก่อนบัดนี้
โดย
เนาะ <laughs> เอ่อหากินข้าวกินน้ำเลยพี่น้องเอ้ยเนาะก็
เด้อ พี่น้องเอ้ยเนาะ
พาตาดำเพิ่นไปพังไทยครั้งแรก
อืมจักสิผ่านหรือบ่ผ่านดิ
เอ่อจักสิ จักสิผ่านก็ยังบ่ได้ฮู้เลยตัวนี้เนาะบ่าวลูกนี่สิไปได้บ่เนาะ
<laughs> อ่า เอาบ่
เพราะว่ามันบ่ได้มีบัตรหยังเลยได้ลูกเนาะ
อืมเอ้าเราก็เฮ็ดใบขาวคือไปปกติหั้นแหละ
อืมเฮ็ดคือบ่าวเตียงเพิ่นนี่เนาะหากบ่าวเตียงเพิ่นมีเอ่อบัตรของน้องบิวตี้ได้
ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเอ้ย โดย อ้าบัตรติดตามเด้ผู้ติดตาม
แม่นบัตรติดตามอันนั้นเนาะพี่น้องเอ้ย
ปะโกะปะโกะ
เอ่ออันนี้เฮาบ่มีหยังเลย <laughs> บ่
ลองเบิ่ง ไปเบิ่งเราก็ไปเฮ็ดเอาเด้
<laughs> อื ม
บ่
เฮาก็ไปถามเพิ่นเอาเนาะ
ใบขาวอืมไปถามเอา
ไปไปไปต่างอัน เรียนรู้พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้เอ่อต่างต่างไปประสบการณ์ใหม่เพราะว่าเฮาก็สิสิบ่ถามทางว่าเตียงอีกเนาะว่ามันมีหยังเฮาก็สิไปถามมันนำหันเลย
อืม โดย
<laughs> มื้อนี้เอ่อเพราะว่าเฮาเอ่อเพราะว่าเฮาอยากอยากรู้อะนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็รู้สึกว่าทางทางเจ้าอันอิหยังก็บัตรบ่บ่มั่นใจบ่
ไปเรียนรู้เอาเองบ่ โดย อ่ะคันว่านั่นก็เดี๋ยวลองไปเบิ่งพุ่นแหละเดี๋ยวไปทางเจ้าหน้าที่เพิ่นบ่ยากดอกเนาะโดยโดย
อื ม ให้เพิ่นเบิ่งเนาะให้เพิ่นเบิ่งเออ
โจ
ก็ยังบ่ได้เบิดอายุแต่ว่าเพิ่นบ่มั่นใจว่าปั๊มบ่มื้อนั้นน่ะนะพี่น้องเอ้ย
คนหลายพี่น้องเอ้ยหนีโควิดมานั่นโอ้เป็นพันเนาะเบียดกัน
อืม
แม่งเชื่อบ่จื้อบัดนี้ว่า
<laughs> ว่าได้ปั๊มบ่เนาะว่าเพิ่นแบบ
ว่ามาแนวใดหั้นนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่า
สุกก้นผ่านบ่จังซั่นจังซี่
เพราะว่าตอนแรกนะมาพร้อมกันกับบ่าวจันเนาะ
อืม
บัดพออันมาแตกแตกพระพระพายกันอยู่ด้านพี่น้องเอ้ยมันคนหลายนะแม่งเชื่อก็เลยแบบลงกันเลยนะพัดพรากจากกันอยู่ด้านเลยก็มาคนละทางเลยนะ
อืม แอน อุ้มของสัมภาระเนาะมื้อนั้นว่าอพยพ
โดยเดี๋ยวบ่ฮู้เลยว่าแม่งเชื่อนี่ได้ปั๊มด่านออกหรือยังหั้นน่ะ
คำปั๊มเพิ่นบ่ให้เจ้ามาเนาะเนาะ
เอ้ามันหลายเด้เพิ่นก็ไล่ๆๆๆๆออกไปสิเด้มันหลายแบบมันเกินเพิ่นน่ะนะ
<laughs> เออ เอ อเอาเอาซะโอเคมื้อนี้ฮู้กันพี่น้องเอ้ยรุ่นกัน
เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะไปเบิ่งมันยุ่งมันเหยิงโพด
มีอยู่สองประเด็นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยหนึ่งคือไปอัพหรือว่าไปอันกดเงิน เนาะอ่าของแม่น้องเชอเพิ่นบัญชีไทยพี่น้องเอ้ยแล้วก็สอง เนาะ ไปรุ่นเบิ่งบัตรสปอร์ตของแม่น้องเชอเพิ่นสิ ผ่านบ่ว่าซั่นเนาะมีสองประเด็นไปมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
โดยเอาไปรุ่นไปเบิ่งนำกันว่าเฮาสิพาลูกข้ามไทยได้บ่หรือว่าสิได้ค้างอยู่ฝั่งลาวคือเก่า <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งไปส้มน้ำกัน
ได้มาเกี่ยวข้าวคือเก่าจักติ
แน่พี่น้องเอ้ยจังใดไปเบิ่งไปส้มน้ำกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้
เอาบ๊ายบายสบายดีป่ะลุงกันลูก สบายดีกัน เลยมีครับ
ลาก่อนสำนี้ก่อนแจ้งพี่แจ้งน้องเด้อพ่อกันอยู่มุกดาหารเด้
จ้า โอ้ยสบายดีพี่น้อง
อ โดยโอ้ครั้งแรกเลยนี่พี่น้องเอ้ยเนาะที่เอ่อมีน้องเชอกับน้องเชอซึ่งสิได้ข้ามพังไทยนำพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งน้ำกันไปพี่น้อง
โดย ไปเลย
อ้ารุ่นรุ่น
ไปกันเลยค่ะมาหน่อยเฮานะลูก